ค่ะจะมาสาธิตการใช้โปรแกรม Nexto ทำใบเสนอราคานะคะ ให้เรากดไปที่มุมบนซ้ายค่ะ เข้าเมนูขายนะคะ เลือกใบเสนอราคาค่ะ กดบวกค่ะ วันที่อันนี้เราสามารถใส่ได้เลยนะคะ ว่าเราจะใส่วันไหน แวตรวมในนะคะ หน่วยเงินบาทนะคะ กดบวกค่ะ อันนี้บริษัทนะคะ เราจะเลือกเป็นบริษัทโลโก้จำกัดนะคะ เพิ่มสินค้าและบริการค่ะ แล้วนี้เราก็ใส่ได้เลยนะคะว่าเราจะใส่จำนวนเท่าไหร่ ถ้าขึ้นแบบนี้ให้เรานะคะ ให้เรากดกลับค่ะ นี่นะคะ ก็จะขึ้นมาแบบนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นกำหนดเครดิตล่วงหน้าไม่ระบุนะคะ ขึ้นแบบนี้นะคะ เมื่อขึ้นแบบนี้แล้วให้เรากดถูกค่ะ นี่นะคะ ก็จะเด้งมาแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ